ลัม
วันก่อนก็ Hero Day ไปแล้วมึงจะเอาแพนดูลัมเดย์กะ
ไป ออกกันไกล เฮ้ยออกกันไกลอ้าว เขาเริ่มก่อน อู้ว้าว อู้ว้าวซ่ามาก การที่อะไรของกูเนี่ย เขาแปะแพนดูลัมสเกล
เอนเดเมียนไอ้เหี้ย รู้เลย
ไม่ใช่ เออมันก็เอนิเมะนั่นแหละ
เอลิเมนต์ทิ่มตาเนี่ย
ใช่ อัญเชิญสเปลวิกเมจิเชียนออฟไดซี่
รู้จักมือกูกูว่าแย่แล้วว่ะเจอเอนเดเมียน
เชื่อ กูเล่นสเปลบุ๊ก
ไอเด็กเอนิเมียนมันมี สเปลเคาน์เตอร์
เออใช่ แล้วแม่งก็เสือกเล่นได้ดีกับไอ้นี่ด้วยนะ
แม้ขนาดกูยังไม่ได้เล่นกูยังรู้เลยว่าเด็กแค่นี้มันเล่นยังไง
จริงเหรอ่ะมันโกงไหม
ฮะ
มันโกงไหม
กูเฉลยแล้วว่ากูไม่รู้
อ้าว
<laughs>
ไวโอโบเคนไง
<laughs>
แต่เพื่อน
โกงไม่โกงไม่รู้ดิโกงไม่โกงไม่รู้แต่ที่รู้ๆมือกูบลิก
ขอเชิญเลยถ้างั้น นี่
เฮ้ยอะไรอะดีดีเซเวนคีเปอร์
เซอร์แวนเคปเลอร์นำดาร์คคอนแทคขึ้นมือ
นะดักคอนอ๋อดักคอนแทค
แล้วก็เชิญดาร์คคอนแทคลงมา เอฟเฟกต์ไอ้เชี่ยชิบหายแล้ว ไอ้สัตว์เคาน์เตอร์ สไตล์ global offensive ขอเอานกขึ้นมือ
ไอเวทนี่ทำอะไรได้ไม่เป็นสนาม
เอฟเฟกต์นก ลงมาในสภาพตั้งนอน
เฮ้ย
แล้วก็ลิงก์ซัมมอน
มาแล้วดีดีดีอบิสคิง
กิลกาเมส
อะไรวะ เออนั่นแหละ
แปะ แพนดูลัมสเกล
นี่เฮ้ยเจ็บด้วย
เฮือกูเจ็บ เอาได้แผงแพนดูลัมมามันต้องไม่ง่ายอยู่แล้วปะ นี่ถ้ามีเอ้ยแมวจะกินลูกชิ้นกู สเปเชียลซัมมอน
เฮ้ย เมื่อมีเมลจะกินลูกชิ้นกูก็สามารถ special summon ได้เลยมันง่ายยังวะ
กูจะบอกว่ามีสเกลแพนดูลัม
อ๋อ
ไม่ใช่มีแมวมาแดกกู
<laughs> นึกว่าตั้งลูกชิ้นไว้ให้แมวมาแดกแล้วก็เรียกออกมาได้เลยอะไรเงี้ย
ทำไมเล่นตัวเดียวเองวะ
ก็สเกลมึง
ไม่หรือกูตั้งสเกลผิดวะ
ก็สเกล1กับสเกล5ไม่ใช่เหรอมันก็เรียกได้สเกล4เลย
ทำลายการ์ด2ใบ
เลเวล4
1เอ้า
ไม่เรียกจากใน extra zone มันต้อง extra deck อะมันต้องลง extra zone ไม่ใช่เหรอ อ้าว
เอ้าไปนู่นหมดเลยวะไม่มีใครลงสุสานเป็นเพื่อนการ์ดกูเลย
เอา
ดีๆสลามกูนอนยิ้ม
ยิงไง ยิงไง
ทิ้งไว้ดิวดิ
ดีดีซาเลีย
ลาเมีย
เออลาเมียดีดีลาเมีย
นี่เรียกโทมัสเออเจ็บ
โทมัสทอม
เฮ้ยมันทำลายแต่แพนดูลัมกู
เอ้า
เอ้าได้ไงเพื่อเรียกมันมาได้
อุ้ยอะไรอ่ะดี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 ออฟ ออฟวิเวียน ออฟวิเวียนคิงอบิสแล็กนาร็อก สเกล0ไปชื่อมึงยาวยังว่าแต่ละตัว
ก็มันเท่อะ
เออก็ไม่เถียง อะไรอะ โก โกดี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 ไวฮะ
นี่ มีเกตทั้งสนาม
เฮ้ย
โคตรแข็งแกร่ง แล้วทำอะไรได้
โอเค
อุ้ย ไอสัตว์สเกลกู
คุณพี่
ไม่ดิต้องบอกว่าดาร์คอนแทคกูไปแล้ว ไอสัตว์ทำอย่างกับดาร์คอนแทคกูเรียกง่าย
ยัดเค
เรียกพี่เจงคิดลงมา
เฮ้ย
โอ้ยพี่เจงกูก็โดนเนเกตด้วยเจริญแล้ว
เอาโดนด้วย
เจริญแล้วกูไม่เรียกไอ้เฮียนี่มาเลย เซ็งว่ะ
เอา อะไร เฮ้ยตัวใหญ่เท่าบ้าน เอาเธอโดนนิกิต
นี่กูมีตัวอีกตัวหนึ่งนี่ซิงโคร แล้วก็โดนเนเกต
นิกิต
เฮ้ยมันถอดได้อีกว่ะทำอะไรได้เอ้ยกลับมาแล้วดักคอนแทคกู หวานเจี๊ยบ แต่ใช้ไม่ได้ว่ะ
เอา
ถ้าใช้ได้มันจะโกงไป
แต่จริง เฮ้ย และ จะโอ้โหหมดกันสเปลเคาน์เตอร์ที่กูอุตส่าห์วางมาเอื้อ เฮียช่วงทางธรรมชาติ
เขาเรียกว่าการ์ดเซอร์ไพรส์กูเซอร์ไพรส์มึงด้วย
<laughs>
เจ้าของมันยังไม่รู้เลยว่าแม่งทำลายได้
ดูมคิงซูเปอร์ดูมคิง
เอาไปลด damage ลงครึ่งนึงด้วยเว้ย
โคตรเท่
น่าจะเป็นไอเทคไอตัวดอไอดอคิง เอ้ย แล้วกูก็ตั้งชื่อเฮเวนดอด้วย เฮเวนดอ เด็กดอคิง
ไป คือตอนเนี้ย กูตัน ใช่ไหมมีการ์ดเวทในสุด เอาไอเดีย อันนี้นะครับ
Spellbook ไม่ใช่เนเมียนวะ Spellbook นี่วะ
ใช่เล่นสเกลเล่นสเปลบุ๊ก
นึกว่าเอนเดเมียน ดีนะไม่เจอเอนเดเมียน พูดอย่างนี้ดีกว่า กูเคยเจอเอเดเมียนตอนบอร์ดติดไอ้เหี้ย
อืม
คือมึงแปะสเกลจนแบบ มึงเล่น turn กูอะ
จริง
ไอ้เหี้ยแม่ง turn กูเล่นนะแม่งก็ยังแปะสเกลแปะสเกลเอ้ยแปะ spell
ใช่ ไม่มันเป็น deck ผสมอ่ะกูใส่ผสมมาเพราะว่ามันมี spell เหมือนกันอ่ะ
ไม่ไอเอเดเมียนมาเล่นล้วนได้
เออ แต่ไอเนี่ยการ์ดมึง เล่นยากไปกูว่าไอ Spellbook อะ ที่ไปจัดมาแต่เอนดิเมียนมันใช้ spellbook ไอ spell counter ได้ไงมันก็เลย เล่นคู่กันง่าย
นี่ไง ถ้าถามว่ามอนเพนดูลัมมันจะไปอยู่โซนเพนดูลัมได้ไง พวกเอ็กซิสอะไรนี้ นี่ไง กูไปอยู่ให้ละ
เออเนี่ยมันไปอยู่แล้ว
เครื่องของแท้
แล้ว skill มันทำอะไรได้ เมื่อมี monster Pendulum target Pendulum monster ที่ control ในสุสาน special summon Pendulum ทำอะไรไม่รู้อะให้เจ้าของมันทำให้ดูแล้วกันขี้เกียจอ่าน
กูยังไม่รู้เลย ถ้ามีการ์ดอยู่ใน Pendulum Zone ก็คือมันต้องมีการ์ดอีกใบหนึ่ง
อืม
special ก่อนแล้วกัน แล้วขอทำการ
ทำอะไรอยู่
link summon แล้วกัน
เฮ้ยมาแล้วตัวเดิม
ไม่ได้ว่ะ แย่จัง
โอเค ทำอะไรอะ
ทับ
เฮ้ย เฮ้ยมันมาได้อีกว่ะ
มันทับอะไรก็ได้ไง
คิง อ๋อ
ตี
ไอ้นี่มันลดลงครึ่งหนึ่งอ่ะ
ไม่แล้วมั้ง
สบายเอ้ยไม่แล้วอ้าว
น่าจะเธอนี่มันเนเกตมันลดครึ่งหนึ่งคิดว่า
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง แข็งแกร่งว่ะ การ์ดเซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์คนโดนเซอร์ไพรส์คนเล่นด้วย
ทำได้หลายอย่างไง ทำได้หลายอย่างไม่หมายถึงเอฟเฟกต์มันนะ หมายถึงทำคนเซอร์ไพรส์ได้หลายอย่าง
เดี๋ยว มา เพนดูลัม
เออมึงจะเป็นร่ามอีกแล้วเหรอ
เฮ้ย ว่านะ ใครมันจะไปเล่นเพนดูลัมทุกตา
เออ มึงก็พักๆมั่งก็ได้ มึงจะมาแพนโดลัมอย่างเดียวมันก็ไม่ไหวปะ
ก็จริง นี่บอกกัน ช่วย อื้อหือ
เออเล่นแพนโดลัมอย่างเดียวมันก็ไม่ไหว
เออเล่นเพนดูลัมอย่างเดียวมันก็ไม่ไหวแต่ เพนดูลัมเต็ม เฮ้ยซากว่ะ
ซักซีดซักซีด
เรามาดูกันนะครับว่าวันนี้ จะเป็นซากหรือจะเป็นซากเฮ้ย อ๋อมันแตะแล้วมันทำลายตัวเอง มันเป็นวัตถุดิบแยกซากด้วยใช่ไหมเนี่ย You can
เอฟเฟกต์มันคืออะไรวะ อ๋อต้องถูกทำลาย โอเคบนมือกูมีแต่ของดี จบแค่นี้กัน
คิดว่ามันเองจะเป็นของดีอย่างเดียวใช่ไหม Abyss Actor แปะสกิล อะ เอาไอ้เหี้ยกูดูผิดตัว
เอ้า
ไปเลย
เรียกเคียอะไรไม่ได้เลย
ไปแล้ว กูนึกว่ามันเป็นตัวไอ้นู่นไงไอ้ตัว จะ
<laughs> มึงจำยังไงวะ
มันหน้าตามันเหมือนกันนะ
กูว่าไม่น่าใช่หน้าตาเหมือนกันถ้ากูจะไม่ผิดนะ
มันเหมือนเนี่ยเดี๋ยวกูทำให้ดู เนี่ยมึงดูนะมันเหมือนกันมันเหมือนกันจริงๆเดี๋ยวมึงดู เนี่ยเห็นไหมมันเหมือนกันจริงๆ
ไอ้เนี่ยนะ ก็ไม่นะ
เหมือนมึงดูยังไงไม่เหมือนวะ
ไอตัวหนึ่งมีฟันที่พุงไอตัวหนึ่งมีฟันที่หน้า เหมือนกันตรงไหนอะ ถ้ามันบอกว่ามันอ้วนเหมือนกันนี่ไม่ใช่ละ
บูลลี่เหรอบูลลี่เหรอ
ไม่กูไม่ได้บูลลี่เว้ย
สังเวยหนึ่งตัว
เขาเรียกว่าดูตามสรีระ
ไป เจตี้
เออมีเสียงบอกว่ากูตาย เอ้าลากลงไปตายด้วยเลย เก่ง
อ้าว เฮ้ย เอา มาแล้ว
เอาไปวะ
ไป ขอทำการลิงก์2อิเชีย สกิล ทำลายการ์ดบนสนามหนึ่งใบ ทำการ แอดแพนดูลัมมอนเตอร์หนึ่งใบขึ้นมือ เอ้ยเอามาแปะเลยวะ เนี่ยเห็นไหมมันเหมือนกันเห็นไหม
เปิด ปีแห่งแสง เฮ้ย เนเกต
เปล่า
นำอะไรขึ้นมือดี กุ้งแล้วกัน หวังว่ากุ้งจะช่วยอะไรได้ อาเชิญกุ้ง เอฟเฟกต์กุ้งทำงาน นำการ์ดขึ้นมือ
อ่าฮะอ่าฮะ
แปะสเกล
แล้วมันก็แซะตัวเองแล้วก็
แซมไม่ได้วะ
หยิบมา อ้าว
ข่าวร้ายมาแซมไม่ได้
เอา ช็อกอันนี้ช็อกคนเล่นของแท้
แย่จัง
เฮ้ย มันตัวเดียวกู เอาไปเร็ว
ตีหน่อย
เออ
ตีหน่อย เอาแล้วกูก็ใช้คมด้วยดิ
เฮ้ยอย่าบอกนะว่า เฮ้ยมันเอามอนกูไปต้มแล้วอ่ะ
Exceed the Pendulum นำการ์ดขึ้นมือ
Supreme King
แปะหน่อย
Supreme King หัวทอง Dragon
เรียก
Exceed the Pendulum Dragon มันได้ทั้ง Exceed ได้ทั้ง Pendulum เลยนี่หว่า
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอ นี่ไง Exceed อ๋อ ชื่อมัน
เออ มันก็ชื่อ Exceed ไม่ใช่เหรอวะ นี่เรียกตัวใหม่มา
<laughs>
นี่
เฮ้ย อะไรอ่ะซาร์ Supreme King ซาร์ไซ
Synchro Universe
เช็ดเค อ้าว แล้วทำไมซาร์มึง พลังศูนย์แถมโดนเนกิต
ไม่รู้ จบ turn
เช็ดเคพูดที่
เอ้า ไม่หายด้วย
เฮ้ย ไม่หายด้วย
กูว่าไอ้เฟกไอแหวนแน่เลย ดูทรงแล้ว ไอแหวนมัน
เป็นไงอะ
น่าจะ negate กู ไอ Supreme King เกต Zero อะ เดี๋ยวกูอ่านเทคมันดิ
อ๋อ
อ๋อ เอฟเฟกต์ negate แล้วก็ไม่ใช้ อ๋อ คือเป็นแต้มต่อนี่เอง ก็ชิบหายแล้ว มึงมาอย่างงี้
ประเด็นคือ กูใส่สเกล9มาใบเดียว
ก็มึงเล่นทำลายทิ้ง โคตรเยอะ ดูฝั่งมึงเดี๋ยวดู monster Pendulum ที่ตายหาใน extra deck กันดิ ดูดิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
จริง
เฮ้ยมึงไม่ได้ประโยชน์จากกูหรอก กูไม่ได้ชี้ไปทางมึงเลย นี่ ถ้ากูชี้แล้วกูซวย
ก็จริง ทำไมอ่ะ
ไม่ มึงได้สองตัวไง
อ๋อ เชิญ สกิล นี่กูเอา ตีตัวใหญ่
เอ้าตายดิ
เอาตัวใหญ่ตาย ซักไอ้นี่มันก็ติดชื่อซักเหมือนกันใช่ไหมซีอาร์
อืมใช่
สกิล เจ็บ1,000นำเพื่อนขึ้นมือ สกิล สังเวย แล้วก็ หมอบ เทิร์น อ๋อมันได้แค่เทิร์นเดียว
ขอเรียก มังกือ แอดการ์ดขึ้นมือมาทำไมอีกไม่รู้ เต็มสนามแล้ว
ซูพรีมคิงดราก้อนดาร์คเวิลด์ มึงหลุดมาจากแบทเทิลสปิริตใช่ไหม
Special Summon
เอ้ยเป็นเริ่มซัมมอน
เฮ้ย มีช่องชี้มาพอดีเลยวะ เอาไม่ใช่ นี่เอ็นเซนจากมือ เออ
ไม่ใช่บอมแมน
บอแมน บอแมน นำการ์ดเวทขึ้นมือ เปิดใช้งาน Pendulum Evolution ทำไมไม่รู้ในเมื่อบนมือกูไม่มี Pendulum
อืม
เรียก ทำลายการ์ดครึ่งใบ
ซูพรีมเกตซีโร่
Special Summon
อะไรอะ อะไรอะ
นี่
เฮ้ยไม่อ๋อเคลียร์เวิลด์
เควิง
เคลียร์วิง หน้าตามึงเหมือน หน้าตามึงเหมือนอีซักเลยอ๋อมันอยู่ใน art ด้วยนี่หว่า
นี่สตาร์วิงเวนอม
แล้วอีซักคือตัวไหนอีซักคืออีตัวใหญ่นั่นนะ
หืม
ซักมันคือตัวใหญ่นั่นเนี่ย
อ่า เอฟเฟกต์ไม่ทำงาน เลือกการ์ดที่หงายหน้าทำอะไรวะ กูขออ่านก่อน อ๋อ จะชื่อเหมือนกันนั้น โอเค
เป็นชื่อ Having Venom
เป็นชื่อแล้วก็เป็นเพศด้วย
ไอเด็กซูพิมคิงนี่มึงรวมเอาทุกเชื้อชาติทุกเผ่าพันธุ์มารวมเอาไว้ในสายเดียวนี่หว่า
มันเท่ไง
เออเนี่ยซาวิงเวนอม แล้วไอ้เคลียร์อะไรนะ เคลียร์วิงก็ไปอยู่ซูพรีมคิงโคตร ไอ้นี่ด้วยอะไรอะเมจิกเชียนเกต เออมีเมจิกเชียนด้วยมีเคลียร์วิงด้วย ยำเละเลยว่ะ
นี่พระเอกมาแล้วเอ้ยเสียงหลง
เฮ้ยมาแล้วอ่ะ
แต่มาตอนที่สายไปวะ หมดคอมโบแล้ว
แต่มาตอนที่ช่องแต่มาตอนที่กูมีช่องทางธรรมชาติแป๊ดลอย เฮ้ย2,000เหนาะเนาะ เจ็บดี เฮ้ยตียิงเหรอ
ลองเอ้ย2,000โอเค
สวัสดีจู้ โอลินาเทิร์นโร อ้าว มึงไปอยู่หาพ่อมึงตรงนั้นเหรอ เฮ้ยเหี้ย
รุนแรงรุนแรงว่ะ
เหี้ยแล้ววะเอ้าเหี้ยแล้วไอ้เหี้ยของเนี่ย
เอา
เฮ้ยกูโจไม่ได้มอนเตอร์เลยจริงดิ
เอ้ย ถ้าคุณทำลายการ์ดของเรา
เออ
ผมจะไม่ยอมให้เป็นอย่างนั้น
เฮ้ย เฮ้ยมันออกมา
แอสโตกราฟซ็อกเซอร์
โอ้โหกู จะได้เอาอีวิลฮิวมาปิดเท่ๆ
ปิดอะไร
อ้าวเฮ้ย
เอ๊ะทำไมอะ confirm 15การ์ดคือ อ๋อ เอาของกูออกงี้เหรอ
ใช่
special ตัวไหนดีวะตัวนี้กัน
เจ็บสองสเกลสูงสุดนั้นเท่าไหร่นะ9เหรอ
13
มีสเกล13ด้วยเหรอ
ไม่รู้อะ แต่ว่ามันเคยเยอะ ขนาดสเกลศูนย์ยังมีเลยมึงเห็นไหมเนี่ยฝั่งกูเนี่ย เพราะงั้นสเกลจะเป็นเท่าไหร่ก็เป็นไปได้หมดแล้ว
อืม
จริงๆบนมือกูมีอะไรไงขีดด้วยนะ
เฮ้ย จริงอะแต่กูไม่มี monster มึงจะพากูไง
กูเก็บไว้ใช้นานเพื่อรอจังหวะอย่างเงี้ยแหละ
<laughs>
เออกลายเป็นแพนดูลัมเดย์วันนี้
ก็จริง